ทั่วโลกแห่คารวะครับเทคบอลไทยคู่ผสมทำได้ครับสามารถล้มต้นตำรับฮังการีคว้าแชมป์โลกไปครองได้สำเร็จกับทัวร์นาเมนต์ชิงเตาครับแข่งขันกันที่ประเทศจีน ซึ่งนัดชิงชนะเลิศประเภทคู่ผสมเนี่ยเราต้องโคจรมาพบกับฮังการีครับที่เป็นแชมป์โลกเก่าอยู่แล้วซึ่งฮังการีเนี่ยเป็นแชมป์โลกกันหลายรุ่นหลายเจนมากครับและเจนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเจนที่เขาเล่นดีมากโดยเฉพาะตัวผู้ชายเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับใช้สรีระความสูงได้เปรียบเราแล้วเขาก็ใช้เป็นประโยชน์มากครับขายาวแล้วการเสิร์ฟเนี่ยเป็นท่าไม้ตายของเขาเลยก็ว่าได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไทยเราก็ยังทำสำเร็จครับปาดหน้าปาดหน้าคว้าแชมป์มาได้ครับถึงแม้ว่าจะชนะในเซตแรกแล้วฮังการีเนี่ยมาตีเสมอได้แต่ว่าสุดท้ายเซตที่สามเนี่ยเราก็สามารถล้มเขาได้ครับคว้าแชมป์ไปครองซึ่งแชมป์ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นแชมป์ครั้งแรกด้วยครับที่เราเนี่ยที่เราสามารถชนะฮังการีได้และก็เป็นแชมป์ เรียกได้ว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์แห่งความยิ่งใหญ่จริงๆคือเราเนี่ยเข้าชิงไปสามประเภทครับประเภทหญิงคู่ ชายประเภทหญิงคู่ชายคู่แล้วก็คู่ผสมได้แชมป์ไปแล้วสองก็คือประเภทหญิงคู่ที่ชิงกันเองและก็ประเภทคู่ผสมครับที่เราเพิ่งได้แชมป์ไปหมาดๆส่วนอีกคู่หนึ่งคือชายคู่เนี่ยเราแพ้ฮังการีครับไปสองต่อหนึ่งเซตน่าเสียดายมากครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆคือก็ยังดีครับที่เราเนี่ยยังมาได้แชมป์กับคู่ผสมอยู่ชนะฮังการีได้ที่มีตัวผู้ชายตัวเด็ดของเขาเนี่ยเล่นดีมากครับแต่ไทยเราเองก็ตีลังกาจนได้แชมป์ครับจีนเนี่ยแห่คารวะปรบมือรัวๆเลย ท่าสวยด้วยได้แชมป์ด้วยครับทำเอาจีนอึ้งไปตามๆกันซึ่งแอดก็มีไฮไลท์เกมนี้ให้คุณผู้ชมรับชมกันด้วยครับต้องบอกว่าแต่ละจังหวะโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวครับห้ามพลาดครับ ก่อนเริ่มเกมก็มีการเดินลงสู่สนามครับ เนี่ยทั้งสองทีมครับทั้งฮังการีและก็ไทย คือตัวสูงเนี่ยแอดคิดว่าเราน่าจะเคยเจออยู่และเราก็แพ้ในครั้งนั้นครับแต่ครั้งนี้ล้างตาได้สำเร็จ ดูครับแต้มแรกเป็นของใครครับเนี่ยโอ้โหตีลังกาโชว์สวยไปหนึ่งดอกครับ คู่ผสมของเราถือว่าฟอร์มดีฟอร์มเด่นเลยครับ แต่ดูอีกจังหวะหนึ่งครับจังหวะนี้เราตีลังกาอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้ครับได้ครับ อือหือ รับไม่ได้ครับผู้เล่นฮังการีแต่เขาจะได้เสิร์ฟครับจับตาลูกเสิร์ฟของผู้เล่นเขาดีๆครับเนี่ย คือสรีระร่างกายเขาดีกว่าเราครับเหนือกว่าเราเลยแหละ และเขาก็ใช้เป็นประโยชน์มากครับจังหวะเสิร์ฟ แต่ดูของเราบ้างครับเสิร์ฟมาโอ้โหย ได้เหมือนกันครับ แล้วอีกจังหวะหนึ่งได้ไหมยังไม่ได้ครับแล้วฝั่งเขาแก้มาจังหวะนี้ดูครับจับตาดูจังหวะนี้ดีๆครับโอ้โหสุดยอดครับแต้มนี้ รับยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกครับตีลังกาจนได้แชมป์ครับแล้วเสิร์ฟดีด้วยครับแต้มนี้ โอ้โห สุดยอดครับเนี่ย จบเฮเลยครับเสิร์ฟแบบนี้ แล้วอีกจังหวะหนึ่งไทยเราอุ้ย ยังไม่ได้แล้วดูเขาครับเนี่ยแต่ว่าเรายังรับได้แต่สุดท้าย เล่นสามจังหวะไปแล้วครับเราฟาว ทำให้แต้มตอนนี้ฮังการี ไล่ละมาครับห้าต่อสาม ถูกเขาเสิร์ฟมาหนักเหมือนกันแต่ว่าเรารับสบายๆแล้วฟาดลูกนี้โอ้โห แม่ต้องยอมครับแต้มนี้ ยอมจำนนเลยครับ คือถ้าได้ขึ้นแล้วเนี่ยไม่มีเหลือครับ โอ้โหแต่แบบนี้รู้สึกว่าจะขึ้นฟาดน้อยครับเพราะว่าลูกเสิร์ฟเขาดี เนี่ยโอ้โหคือบอลแรกเราค่อนข้างรับยากครับ ฮังการีเองเขาก็มีเทคนิคแพรวๆเหมือนกัน ต้นตำรับของเทคบอลนะครับฮังการีแล้วดูจังหวะนี้ของเราอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดครับ โอ้โหเซ็งกันเลยครับผู้เล่นฮังการี คือถ้าฟาดแบบนี้เนี่ย รับยังไงก็ไม่ได้เลยครับ ยิ่งเป็นผู้หญิงรับด้วยก็ยากหน่อยแล้วอีกจังหวะหนึ่งเรียบร้อยเลยครับบอลแทบชนกล้องครับ โอ้โหพักพงเตชโรน เนี่ยเนี่ยอือหือ เสิร์ฟดีด้วยแต้มนี้ บายิกครับ คนนี้ก็เป็นแชมป์โลกเก่าเหมือนกันนะครับเขาแต่ว่าเราเล่นดีเหลือเกินครับเซตแรก นำสิบเอ็ดต่อสี่ครับห่างแบบห่างมากครับเนี่ย สุดท้ายเราชนะเลยครับ สิบสองต่อสี่ครับเร็วมากครับ ฮังการีได้เพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นครับแชมป์โลก โอ้โหเซตแรกถือว่าฟอร์มโจดแจ่มมากครับ และดูเซตที่สองครับฮังการีแก้มาแล้วพลาดให้เราอีก เราขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ น่าเสียเลยครับเพื่อนเขา คือความผิดพลาดเยอะมากครับเกมนี้ และดูอีกหนึ่งจังหวะเราจะเสิร์ฟครับเด้งบอลหน่อยแล้วเสิร์ฟมา รับได้แล้วเขาแก้มาได้ไหมอืมยังได้ และเป็นจังหวะเราฟาดจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับ แล้วเสียจังหวะกันอีกครับผู้เล่นฮังการี โอ้โหแต้มที่สองเป็นของเราครับ คือเซตสองเนี่ยเราน่าจะเก็บเซตได้อีกหนึ่งเซตนะครับแต่ว่าก็ยังผิดพลาด แล้วฮังการีเขาก็มีดีที่ลูกเสิร์ฟ ดูเขาฟาดบ้างครับเนี่ย โอ้โห คือถ้ามีคนรับบอลแรกให้เขาเขาก็ฟาดดีตลอดครับคนนี้ สรีระร่างกายเนี่ยยาวมากครับ ดูครับเขาเสิร์ฟเนี่ย รับยากครับลูกเสิร์ฟ เป็นการเสิร์ฟจี้นะครับ คือขาเขายาวครับ และดูอีกจังหวะหนึ่งเขาเสิร์ฟมาโอ้โหสองแต้มติด แม่ยอดเยี่ยมครับ น่ากลัวมากครับ ยิ่งชายคู่เนี่ยยิ่งน่ากลัวครับฮังการี สู้เขายากมากกับลูกเสิร์ฟเนี่ย โอ้โห ต้องยอมครับแต่ว่าเรื่องตีลังกาเนี่ยไม่ยอมแน่นอนครับ เนี่ยแก้มาก็ไม่ได้โอ้โหเป็นแต้มของเรา เราตามหลังอยู่ครับตอนนี้สามต่อสี่ ดูจังหวะนี้เราเปิดได้เอ้าเราเปิดเปิดแบบนี้แล้วโอ้โหไม่ลง น่าเสียดายครับจังหวะนี้ ไกลเกินไปครับ โอ้โห แล้วจังหวะหนึ่งเราได้เสิร์ฟแล้วฮังการีดูเขา แต่ว่าเรายังชงได้ชงหวาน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 หน่อยอืมไม่ได้ ได้ครับ เอาละครับไทยเราตอนนี้ไล่มาเป็นสี่ต่อห้าในเซตที่สองครับเนี่ยแล้วลูกเสิร์ฟเราก็ยังดีอยู่ครับ โอ้โหเซตนี้เราน่าจะชนะด้วยซ้ำ แต่ก็เป็นความผิดพลาดแล้วครับในช่วงท้าย แล้วเราเสิร์ฟอีกจังหวะหนึ่งจังหวะนี้ได้อยู่ ดูผู้เล่นฮังการีฟาดเราเอ้ายังตั้งได้ครับเรา แล้วตีลังกาเบาๆแม่เสียจังหวะไปแล้วครับไทย ทำให้ฮังการีขึ้นนำเราครับหกต่อห้า อีกจังหวะนี้ครับดูแต้มแต้มนี้อุ้ยตวัดเลยครับเขา แล้วเราตีลังกาครับ โอ้โห ไม่ได้แต้มครับเป็นจังหวะฟาวล์ แม่เป็นแต้มของฮังการีครับเจ็ดต่อห้าเอาอีกครั้งหนึ่งไม่ลงอีกครับเรา โอ้โหมาพลาดช่วงท้ายจริงๆครับ เอาละครับโมเมนตัมต้องกลับมาให้ได้แล้วครับฟาดอีกหนึ่งจังหวะแต้มนี้ยังไม่ได้อีกแล้วเขาฟาดคืนไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห ใจแทบวายครับ แหมสู้กันดุเดือดมาก และดูอีกหนึ่งจังหวะของเราตีลังกา เขาเอาคืนบ้างครับ โอ้โหเรายังเปิดหน้าได้แล้วต้องแก้มาครับจังหวะนี้ แก้มาแล้วว่าไงเขาฟาดมาไม่ได้ เป็นจังหวะของเราชงหวานมากครับโอ้โห ไม่ต้องเติมน้ำตาลครับ เนียนกริปครับแต้มนี้ อือหือเสียดายครับผู้เล่นฮังการีมีโอกาสแต่ทำเราไม่ได้ แล้วเขาจะได้เสิร์ฟครับแต้มเนี่ยห่างกันอยู่หนึ่งแต้มกับฮังการีนำ เสิร์ฟมาแบบนี้หวานไหมหวานเจี๊ยบสิครับโอ้โห แปดเท่าครับ ไล่มาติดติดไทยเรา เป็นจังหวะเราได้เสิร์ฟบ้างได้โอ้โหเสิร์ฟดีด้วย ดีมากครับเสิร์ฟแต้มนี้ เก้าต่อแปด ขึ้นนำแล้วครับไทยเรา แล้วเสิร์ฟอีกจังหวะหนึ่งเปิดไม่ดีอีกครับ สิบต่อแปดครับ โอ้โหเราน่าจะชนะจริงๆเซตนี้ แล้วเสิร์ฟมาจังหวะนี้หยดหยดแต่ดูฮังการีว่าไงเขาฟาดโอ้ย หนักครับฟาดหนัก คือเกมนี้ชาวจีนปรบมือให้เรามากครับ แฟนๆชาวจีนข้างสนามเนี่ยเข้ามาชมเกมกันเยอะ ดูครับ แล้วว่าไงแต้มนี้เขาได้ไหม อุ้ยไม่ได้ โอ้โห เอาละครับสิบต่อสิบ โอ้โหจังหวะนี้ลูกเสิร์ฟเขา เป็นจุดเปลี่ยนเลยครับเกมนี้ลูกเสิร์ฟของฮังการี จุดเปลี่ยนสำคัญด้วยนะครับเนี่ย ดูครับแล้วเราขึ้นฟาดเรียบร้อยไม่ไม่ได้ครับ แล้วได้จน สุดท้ายฮังการีเสียเองครับแต้มนี้ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และสุดท้าย โอ้โหลูกเสิร์ฟ กล้องก็ยังจับไม่ทันนะครับ ลูกเสิร์ฟเขาเยี่ยมจริงครับเขาก็ชนะไปสิบสองต่อสิบเอ็ด ทั้งที่เราน่าจะชนะในเซตนี้ครับต้องมาเล่นกันต่อในเซตที่สาม และเซตที่สามเนี่ยเราก็ยังดูดีต่อเนื่องครับฟาดกอดเบาๆไม่ได้ เอาละฮังการีว่าไงฮังการีแก้มาไทยเราว่าไงไทยเราไทยเราหยดหยดได้ไหมไม่ได้ฮังการีว่าไงหยดหยดเหมือนกันไม่ได้อีกแล้วเรา โอ้โหเป็นแต้มของเราครับ เขาฟาวครับฮังการี ต้นตำรับเทคบอล โดนตะกร้อไทย สอนเชิงนะครับวันนี้ เราขึ้นนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ โอ้เป็นสองแล้วนะครับ สองศูนย์ ในแต้มเมื่อกี้จากจังหวะเสิร์ฟ และดูอีกจังหวะหนึ่งครับฮังการีว่าไงตั้งมาไม่ได้ครับ โอ้โหโมเมนตัมเสียเลยครับผู้เล่นฮังการี สามต่อศูนย์ครับ บายิกเซ็งเลยครับ เนี่ย โดนทั้งลูกเสิร์ฟโดนทั้งลูกกระโดดฟาดของเรา โอ้โหเอาละครับ จะเป็นยังไงครับตอนนี้ เรายังนำห่างอยู่นะครับ แล้วไปเซตตัดสินด้วยเซตที่สามถ้าชนะจะคว้าแชมป์ทันที สี่ศูนย์ เป็นสกอร์ที่สวยงามมากแล้วเราขึ้นฟาดโอ้โหไม่ลงครับน่าเสียดายจังหวะนี้ อือหือ ต้องบิ้วกันหน่อยแหละแล้วดูเขาบ้างครับตัดมาเนี่ยแต้มเรานำอยู่ หกสี่ แล้วเขาก็มาได้แต้มนี้ครับ เป็นห้าต่อหก คือสูสีเหมือนเดิมครับ ทั้งที่เราน่าจะดูดีกว่านะกับประเภทคู่ผสม แต่ดูเขาเสิร์ฟมาไม่ข้ามครับต้องเสิร์ฟใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทำยังไงครับ เสิร์ฟมาได้ไหม ดูจังหวะของเราฟาดแบบนี้สวยงามครับ โอ้โหชงเข้มๆแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับ เจ็ดต่อหกครับ นี่นะครับ สวยมาก พักพงครับเนี่ย สวยจริงครับแต้มนี้ แล้วดูอีกหนึ่งจังหวะจังหวะนี้กระโดดฟาดอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับ โอ้โหตอนนี้ขึ้นนำเลยครับไทยเราสิบต่อหก นำเยอะด้วยนะครับสี่แต้ม แล้วตัดมาเนี่ย อี้ฮังการี โอ้โห หนักครับเขา คือถ้าคนนี้ได้ฟาดเนี่ยเป็นงานยากของเรามากครับ เพราะสูงแล้วดูเขาแก้มาเราต้องได้แต้มนี้ครับจบไหมไม่จบ โอ้โห ไม่จบครับแม่น่าเสียดายครับเหลืออีกแต้มเดียว ฮังการีไล่มาครับสิบต่อสิบเอ็ด และดูลูกเสิร์ฟเขาเรายังรับแล้วตีลังกาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สิบสองต่อสิบ เราชนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ล้มต้นตำรับแล้วก็แชมป์โลกครับเป็นอดีตแชมป์โลกด้วยครับฮังการีโอ้โหยอดเยี่ยมครับ เซ็งเลยครับเรื่องของเขาแต่ว่าก็ต้องชื่นชมครับไทยเรา ขนาดฮังการีต้องยังปรบมือให้เลยครับต้องบอกว่าแมตช์นี้มันจริงๆแล้วก็คว้าแชมป์มาได้ครับในประเภทคู่ผสม ตอนนี้ในกีฬาเทคบอลเนี่ยไทยเราจะกินรวบโต๊ะแล้วนะครับคือจะเอาทุกแชมป์ไม่ได้นะครับก็น่าเสียดายครับที่ชายคู่เราไม่ได้แชมป์ครับได้เพียงเหรียญเงินมีแข่งสามประเภทกวาดไปสองประเภทต้องชื่นชมเลยครับทีมชาติไทยเรายังไงก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ